สวัสดีค่ะ ปุยเมฆนะคะ ก็วันนี้มาทำผมที่นี่เลย ร้าน Phoenix นะคะ ก็วันนี้น่าจะมาทำสีแล้วก็ทำ Brazilian Blowout นะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเนี่ยตอนนี้แบบผมชี้ฟูมาก ต้องรอดูค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ ผมสวยเลย แล้วก็รู้สึกเลยว่ามันแบบไม่ชี้ฟูเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็สีสวยด้วย ก็ถ้าใครที่อยากแบบสนใจจะมาทำผมนะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ Phoenix นะคะ ผมสวยมากจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากผลงานของปุยเมฆด้วยนะคะ จะมี My Dear Loser Series นะคะ on air ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ฝากด้วยค่ะ on air วันที่เก้านี้ค่ะ